เาก็เดินทางมาแต่ผลก็ฮหอดน,นี่แล้วนะพี่น้องเขามาเห็นอันนี้ท่านผู้ชมนี่เขาสิท่าให้เบิง่งป้าบ้านขจ้าพี่น้องที่หาเบิ่งได้ยากยากเนาะนี่อะไรพี่น้องเอ,อ้ยเสียทางที่เบาเล่ไปถ่ายทําในแต่ละเถื่อเนาะมันกาา่ายากพี่น้องสังเกตเบิง่งแต่ว่าเบ้าเล่ก็ดีใจเนาะที่มี f อซเข้ามาให้กําลังใจพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเศร้าๆพี่นอ้องย่ทาง เมืองดากจึงเนาะส่วนร้ายก็จะเป็นป่าไม้พี่น้องป่าต้นสนเนาะหันก็จะเป็นบริเวณแบบว่าข้าเจ้าทางให้พี่น้องเก่งเนาะไปไชนี่ไปทางหน้าบ่โอ้ผู้สาวครับรถบ่ลูกสาวบ่โอ้เก่งลายพี่น้องเนาะสาวสนบทธขจ,จันจะเก่งพี่น้องสังเกตเบื้องเส้นทางพี่ กับสบายดีสบายดีสวัสด,ด,ดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขกนันนะท่านผู้ชมมินีกัมาอยู่กับบาเล่คือเก่าพี่น้องอยู่หมู่บ้านชเนาะอยู่ทางเมืองดากจึงเนาะมินีบาเล่กัมีโอกาสพี่น้องได้มาฮิตคลิปทางเมืองดากจึงแน่เนาะแล้วก็รเที่ยวไกลไกลบ้านบาเล่แน่เนาะมือนี้บาเล่กัสิทธัยธรรมศาสตร์ห้เบิรงคือเก่าพี่น้องเนาะมอได้ไปหาผู้สาวคือเก่านักกาขอโทษขออภัยหลายเนาะบางทีเอฟซีเป็าจากกิกา ยากเบิงผู้สาวบางทีก็จากเบิงธรรมศาสตร์ก็มีเนาะกาขอบใจเอื้อยเพราะเนะาะพนิดาอยู่ทั้งประเทศัางไท้ที่คนสนับสนุบสน,นบาลเลเนาะเงินในการเติมน้่นมันรถมาฮหดคลิปการจำนวนหนึ่งพันบาทกาขอบคุณเอื้อไหลายลๆเด้อให้เอ,ย,อยู่ดีมีแหงเ,เดี๋ยวบริษัทาบรรยากาศการเดินทางทางมุบานสนมบดว่ามันเป็นจังได้แน่เนาะขาจะไปมันง่ายหรือย,อยากสํมภาระเนาะแต่แบ่งกันเลยอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเ้าวๆพี่น้องอยู่ทังเมืองดากจึงเนาะ ส่วนร้ายก็จะเป็นปลาไม้พี่น้องปลาต้นสนเนาะหันกันจะเป็นบริเวณแบบว่าข้าเจ้าทางให้พี่นอ้องพามาเบิ่งเส้นทางว่ามันยุ่งยากสำดรนะพี่น้องเนาะบ้านที่เบาเลมาเนาะนี่ข้าเจ้ากำลังขับรถผู้สาวสัมพี่น้องขับรถเป็นค้อยสูงพี่น้องรถจอีแด,ด๊กเก่งเนาะ ไปไชนี่ไปทางหน้าบ่ะโอ้ผู้สาครับรถบาหลูกเสาบ่ะโอ้เก่งลายพี่น้องเนาะสาสนบรก็จะเก่งพี่น้องสังเกตเบื้องเชนทางพี่และมันก็นจะเป็นค่อยแบบนี้เนาะทางนี้ก็จะเป็นเฮลทางนี้ก็จะเป็นเฮลพี่น้องเป็นทางแบบน้อยๆไปนะ้อไปทางหน้านี่ก็จะเป็นทางไปทางหน้าเรียบร้อยสิขี่รถไปน้ำกลดข้าจาวก็สีออก ใต้พุ่นนะวาทีเจออุปสรรคยังแน่พี่น้องกัอย่าลืมฝากติดตามเบลเลเดอร์เพื่อเป็นกําลังใจในการเฮ็ดคลิปในแต่ละครั้งเนาะพี่น้องเนาะมือนีกาถ่ายบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องทั้งเมืองดักจึงจะหนาวหนาวเย็นเนาะพี่น้องนี่สังเกตเบังหนังกาจะเป็นต้นสนเนาะต้นสนภาษาลาวก็จะว่าไม่แปลกเอฟซีกายาเฝ้าเบือเบลเลเดอร์ที่ว่าถ่ายธรมรมชาติให้เบิ้งตลอดเนาะส่วงนี้แบบวา่าเมืองดักจึงสงไลม์มันก็นจะเป็น มีจะทมาซาดไปมีเลยพี่น้องถ้าอยากมาสัมผัสเนาะนี่มาคนเดียวคือเก้าพี่น้องกับรถจักรคู่ใจเนาะมือนี่นี่เส้นทางไปเดินทางต่อไปทางพุ่นแหละพี่น้องไปเบิง่งเป็นดจแน่เนาะนี่อะไรพี่น้องเอ้ยเส้นทางที่เบาเล่ไปถ่ายทำในแต่ละเถื่อนเนาะมันกาา่ายนะพี่น้องสังเกตเบิง่งกเ่ว่าเบลเล่ก,ก็ดีใจเนาะที่มีเอฟซีเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องนี่เส้นทางุซนบร ทางเมืองดากจึงก็จะเป็นแบบนี้่วนบดท,ทางเมืองทาแต้งก็จะเป็นแบบต่างพี่น้องนี่ก็จะเป็นผู้พาปลาไม้เบอร์นั่นน่าจะแมนดินเจือนดินเจือนแลตามเบื่องพี่น้องฝนตกสีวิตคนเฮามันก็นเลือกเกิดบ่ได้นาะพี่น้องบางคนก็นกนเกิดตามดอยตามผู้ตามพาบางคนก็นกนอยู่ในเมืองเนาะในเมืองในน้ะอันนี้สังเกตว่เงเส้นทางพี่น้อง รถใหญ่ๆอาจจะไปบ่ได้เนาะนี่ทางนี้เป็นเหวลึกพี่น้องเนี่ยจะเป็นเหวเลยเนี่ยลงไปสูงพี่น้องในกล้องอาจจะบ่สูงเนาะแต่สามาสัมผัสกับตัวจริงกับสิป,ประมาณห้าสิบเมตรถูกและหรือหกสิบถูกละประมาณนั้นพี่น้องนี่เส้นทางอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางม่าจะเ,าเขาไปในเมืองแน่เลยกัเที่ยวไปท้องไหนท้องนาแน่เนาะผู้หญิงสำคับรถพี่น้องผู้สาวแบบว่าจะเก่ง าำบ้านนอกจะเก่งขยันเนาะไปเห็ดหน้าบอ,ออไปเห็นยังไปเบิงบ่งคุย้ยอ,อ๋ขอขยัะไปเบิง่งคุ้ยพี่เนาะสี่ทางแปลว่ามันโคตรอยากท่าท่ายเลยเนาะพี่นาะ กดจะถ่าไยไลน์เมืองดักจิ้งเหรอ,อที่กระบะเบลที่ยานเอฟซีเบือ่อโอ้บเบอร์เลถ่ายทีย่เมืองดักจิง้งเมืองเด็กจึ้งถ่ายจธรรมาสะเนาะอาจจะเฝ้าเบื่อบเบอร์เลทเด้อ มันว่าชีวิตมันเลือกเกิดบ่ได้เนาะโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าธรรมชาติ์ก็จะทางให้ทางนี้พี่นอ้องคุณก็จะเป็นอะไน,นั่นพี่นอ้องอยู่ทางเครื่องใบพัดเนาะใบพัดที่เขาจะมาติดตั้งเนาะก็จะมีลายใบเดี๋ยวเบลเล่หอดทางย่างบเบลเล่ไว้จะออกไปทางย่างเนาะไปสื่อในอยู่เนี่ยกินพี่นอ้อง ที่เขาไปชนออกจากชนนบสไปสังเกตเบิ่งพี่น้องพูดละพูดพูดหน่อยๆพมดเละก็จะเป็นทางย่างเนาะที่เขาไปทางย่างไปในเมืองพมดละพี่น้องกับบริเวณหอดในเมืองแล้เวเนาะต่นี่ไปเบาเเดินทางมาหอดในเมืองกับประมาณสองร้อยกิโลหมดลยใกล้ไการเดินทางเฮ้ากายามีอุปรสรักแน่พี่น้องเนาะนี่แหละชนนบทที่แท้จริงพี่น้อง จะต้องขามหวยขามห้องเนาะมาผู้เดียวกับยากยันยนนะันแน่พี่นนองบอกคือไปกับทีมงานเนาะมันจะบกคอยยานบรน,นไดพี่นะ้างมาผู้เดียวกับยุ่งใอญ่ยัายยานยนะันเนาะเพราะมันบรแมนทินเฮาหนึ่จะเป็นสายน้ำท่านผู้ชมอู้ธรรมชาสตรแเ่ว่ามันโคตรม้วน,น,นอนะพี่นนอะ มีหวยมีสั่งไปเลยโซนนี้ก็จะเป็นทรงหน้าครับเจ้าพี่นะ้ะล่มแถวนี้ปลว่า หนาวเย็นพี่น้องขนาดล่มนี่แบบเย็นเบาเล็กก็มาอยู่นี่ได้เมื่อหนึ่งสองมื่อเนาะมามื่อวาดนี่พี่น้องนี่จะเป็นแบบธรมรมชาติมันแบบว่ามันดีโอ้ในโรงหนังนีงแ่แหละทา่านผู้ชมท่านนั้นก็จะเป็นขั้วอูพี่น้องจะเป็นขั้วอูทางนั้นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล่องก็ได้พี่น้องสิคับรถขามไวยนี่นเานาะกุลเล่เส้นทางไปพูน เอาไปในเมืองหมดแล้พี่น้องดีวทิศใตใบพัดให้เบิง<ม>่งน่าเขาจะเจดห,หอดไสเลยนะพี่น้องถ้าหอดทางปูหยางเนาะนเราก็เดินทางมาแต่ผลกรห่อดนี่แล้วเนาะพี่น้องเขามาเห็นอันนี้ทานผู้ชมนี่เขาทิยให้เบิง้งบ้านขาจ้าพี่น้องที่หาเบิ่งได้ยากยากเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ้านทรงเดิมของซ้นเผาตะเลียงพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้เนาะบ้านที่หาเบิ่งได้ยากแล้วในสมัยนี้เนาะอันนี้ก็ ยังเห็นขาเจ้ามาเห็นอยู่นี่พี่น้องอยู่แถวเขตทงหน้าเนาะแบบอนุรักษ์ไว้หรือว่าให้ลูกหลานในเบิ้งในอนาคตนะพี่น้องเพราะว่าสมัยนี้มันอยากพัฒนาแน่มันก็อยากลบล้างเนาะก็ยังมีให้พ่อได้เห็นอยู่เนาะนี่จะเป็นบ้านชนเผ่าตะเลียงพี่น้องขาเจ้าจะเอื้อนสู้เนาะอันนี้สู้สู้นี่จะเป็นเฮือนเนาะภาษาชนเผ่าตะเลียงพี่น้องขาเจ้าจะมม่งหยาแล้วก็แอมฟ้าไหมเนาะท่านผู้ชมนี่ นี่ก็จะเป็นลังนึงอันนี้ก็จะเป็นฟ้าใหม่คือกันพี่นนองนี่ธรรมชาตรทางนี้ส้นนี่ก็จะเป็นทรงไฮทางหน้ากัาเจ้าไปเดินทางต่อกับเบาเล่พูดแล้วจะขึ้นไปโน่นพูดแล้วแล้วก็เข้าไปพูดโอ้สวามาขาวขนอยากมาลินมาสัมผัสมาเบิ่งเฮือนแบบนี้กับสมาติดต่อเบาเล่ได้เนาะให้เบาเล่เป็นไก่น้ำเที่ยวก็ได้พี่น้อะมาลินก็นได้เนาะบอกเป็นยัง สิพาไปไปเดินทางมานี่มาหอดจุดนี้เส้นทางระยกท่าท้ายก็เก่าพี่น้องสังเกตบ้างมันจะน้อยหน่อยเนาะเช้นนี้นี่แต่ว่ารถจักไปได้เท่านั้นพี่น้องนี่สังเกตบ้างท่าท้ายขนาดเลยพี่น้องเส้นนี้มันจะน้อยเนาะอันนี้แหละเป็นเส้นทางที่ขเจาะเว่าเที่ยวไปในเมืองหรือว่าหมบ้าน น,นักเทียนขจ้นยางไปเฮียนกับทางนี้แล้วพี่น้องสังเกตเบ้างมันจะเป็นแบบนี้เป็นทางมันจะบนใหญ่รถจักนี่กลับไปได้ง่ายอยู่เนาะพี่น้องถามว่าคนทับเสี่ยนเนาะนี่เดี๋ยวสุดท้ายบรรยากาศบ้งนี่ให้เบ้าง ส่วนร้ายจะเป็นดอยเนาะคือตามเอฟซีเห็นอะไรพี่นอ้องจะเป็นดอยผู้ดอยบ่อยเป็นดอยเป็นเขาพี่น,น้องเส้นทางโคตรเลยแต่ว่าเอฟซียางมะลินกับมิมตราวาขี่รถจักรมากเนาะเอารถใหญ่มากมันจะยากพี่นอ้องนี่สุดทายมุมนี้ให้เบิรงพี่นอ้องมุมนี้อีกเนาะ ผู้ชมสังเกตเบิ่งนันแดงๆก็จะเป็นแบบว่าทาังที่เบลีสิได้ผ่านอะไรจังหน่อยพี่เป็นแต่ดอยเป็นเขาเป็นหันเป็นหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องอยู่หันจะมีหมู่บ้านหนึ่งเนาะเบลีก็สิิด้ผ่านทั้งนั้นเลยแต่ว่าบางที่ก็สิบ่ได้จอดลงท้ายนาะเพราะว่าค่าเวียกแน่พี่น้องพาไปเวียกทุระส่วนโตวนี่เนาะกระทายวิวธรรมศาสติ์ที่ทับธรรมศาสตร์ให้เอฟซีในเบิ่งได้เห็นเนาะบางคนก็นจะมากไปว่าโอ้ เบิงธรรมชาสตร์บางคนก็นจะมกักเบิงผู้สาวนอกะกเอาใจสวยๆเบาเลนเนี่ยเด้อพี่น้องบอยให้คขามโฆษณาปันไดเนาะเพราะว่ายอดวิวส่วนนี้กะบบอด้ปันไดท่านผู้ชมยอดวิวบ่ดีปันไดเนาะไปเดินทางต่อพี่น้องนี่ท่านผู้ชมนี่ก็สิเป็นแบบว่าอันนีุ้ง่งไหทุ่งหน้าข้าเจ้านะพี่น้องเนาะงามลายพี่น้องมักบ่ทุกคนธรรมศาสตร์แบบนี้เนาะนี่ ทุกคนมกกักจะอย่าลืมคอมเมนต์เด้อบะเบลล์กะมักธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้องมักการเดินทางเนาะนี่เมลล์ว่าไหนอยู่กับธรรมชาติแล้วมันฮู้ซึ๊บเบว่ามันสบายใจพี่น้องในความคิดส่วนโตของเบเล์เนาะแต่ว,ว่า,าวเอฟซีเบลลกบับบฮหูเนาะว่ามักจังไงแน่ เอากาสีพยายามเก็บภาพบรรยากาศบันทึกการเดินทางให้เบิ่งพี่นาอเฟซีเบิรงเนาะการเดินทางคันว่าขี่มอไซค์มามันน่าจะดีกว่าเหมาะสมหลายพี่น้องาะจะเอารถยนต์มามันก็ จะยากเนะาะเพราะว่ามันอันนี้ทางมันบ่ใหญ่พี่น้องบอกกว้างเนาะทางส่วนบดส่วนลรยเขาจะจะใส่มีเต่มอ,อเตอร์ไซค์นี่แหละรถจักรนี่พี่น้องท้องหน้าเขาจะจะงามไม่รีบทำไทงหน้าจะงามสวย ่ามีเอฟซีใจดีอยากสนับสนุนเบลเล่อีกก็ได้เนาะพี่นอ้องสนับสนุนในการเติมน้ำมันรถอีกก็ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเคสของพี่ปนิดาปนิดาเพี่นเนาะเพป็นได้ส่งเงินมาใหาเบลเล่เพื่อทุนใส่น้ำมันรถไปเฮ็ดคลิปพี่น้องก็ขอบคุณพี่เพี่นองหลายๆเนาะก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆคนที่กมาให้่กำลังใจเบิ่งคลิดเบลเล่มาตลอดเนาะ นี่แหละสุนบทตัวจริงเลยพี่น้องเสียดายแต่ว่าเบาเล่โมีกล่องโกโปโทายคือเขาเนาะพี่น้องเบาเล่ก็ยังใส่โทรศัพทายยู่ทายลิปเนาะผาามันก็นอยากสัน้นๆเนาะมันบอกกันสั้นปันหดคือกับกล่องตัวดีเนาะอันนี้ก็พอได้ใส่ซื้อพี่น้องพอได้ทายอย่างเอฟซี FC เบิง่ง และบันทึกการเดินทางให้ FC เบิง่งทางด้านเทิงนี่ก็จะเป็นเขาจะปลูกมันพี่น้องมันต้นเนาะสังเกตเลยจะเป็นมันต้น,นทางให้ปลูกเขาเนี่ยก็จะมีท้องหน้าแน่เนาะส่วนน้อยอะไรจะมีท้องหน้าพี่น้องส่วนร้ายก็จะมีแต่ให้ดินเพียงมันมีบุสุไลเนาะไปเดินทางต่อกระบ้าลี่ท่านผู้ชมส่วนแวหญ่หอดทางยางหมดแลยวสิถ่ายใบพัดให้เบิง่ง นี่ก็ยะเป่อเอาเบือเปล่าเรนเนอนี่ก็จะเป็นบรรยากาศดานเทิมระพี่น้องลมพัดแห้งๆประมาณนี้จะมีแต่ไฮมีแต่สวนพี่น้องก็จะชางนอกก็กกคือตามเบาเลว่านะถ้าเแาวกทะังไหทางผู้ทางพาเดเแถวซี้างเงินดใดๆตามสุน,นัขบดนาะเอฟซีลองคอมเมนต์แน่สมมติว่าถ้าเขาจะบริหารเฮ็ดสวน าทางผู้ทางพาอลไเขาจะจะหางเงินจากไหนเนะาะแาบชนิดบอเล่ความคิดวนโตบอล่ี่าหากินแบบนี้มันดีสุดแล้วคิดให้แบบพอเพียงพี่น้องเนาะ,นะไปเดินทางต่อพี่นอ้องออกทางยยกเนะาะบอเลีจะใายใบพัดในเบื้องพี่นอ้องปิดจะได้ไปหอดไซส์แล้วเนาะลมพัดกระแฮงแ้งแ ตอนนี้เอาขับไปวิทย์คอยแล้วพี่น้องหอดทางง่ายสบายเลยเนาะแดีว่าหนาวหนาวเมืองดักจึงเหาแบบว่าเย็นไอพี่น้องเดี๋ยนี้ไปหอดทางย่างก็ประมาณ2กิโลอีกกางสีหอดเนาะอันนี้ก็เป็นทางที่เปาเลเดินทางมากเลยพี่น้องมือว่านก็มาทางนี้บนระเจ้า ฝุน่นไลยพี่น้องเอ้ยเบอลลีเปืี่ยนบิดแหละถือแค่ฝุ่นอันนี้เราก่อจะหอดหมู่บ้านพี่น้องจากบ้านยังกต่ยังโเนานะสังเกตเบิ้งอยู่นี่ก็จะเห็นหน้าแซงพี่น้องโอ้ยเขางามงามงามไล่พี่น้องเขางามปวดเขียวธรรมชาติแบบว่บางามไลยพี่น้องเนาะนี่จะเป็นหน้าแซง ติดตามอยู่ตามภูเขาพี่น้องกลางภูเขาเนาะได้บ่ฮะยิงนหน่อยกันจ้ะเนี่ยจะเป็นน้ำห้วยพี่น้องจะเป็นน้ากะแสงเบาเรศเดินทางมาแต่พุ่นแหละพี่น้องทางลาง่างด้านล่างตรงนี้เนาะไปไปเนย เป็นบอลซักเครื่องอยู่นี่บอน้องคู่มือบอบออือยูนิจะเป็นหนามพีขาจะใส่เนาะพี่น้องหนามนี้หนามนี้กินได้บอกินได้บอฮัมได้บออ๋อน้หนีมจะกินได้หนามใส่เลยก็อยู่นี่เนาะบอลเดียวนี่บอหรือหรือบอลอื่นก็มีอ๋อนี่พี่น้องเนาะ เิ็หน่อยเพิ่นขยันซื้อ,อยังล่ะออบอดี้เฮียนบอบอดี้เฮียนบอจไอายเนาะไปก่อนเนอ้อใจห้ายน,นาทีน้องนอะน,นี่็จะเป็นมบ้านนึ่งนาทีน้องเป็นบ้านชุนอาบ กลางเขาเนาะ็จะ,จะตาเขาเปลือกพี่น้องนี่ก็จะเป็นแบบว่าเขาเปลือกเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวบริษัทเดินทางไปทั้งนี้ออกไปทางปูย่างนอสิพาทุกคนไปเบิ่งแบบว่าใบ ใบพัดรับพี่น้องสิไจด้แน่เนาะตามสซนบริเอันนี้บริเก็พ่พบหมู่บ้านยังแต่วันนี้ก็จะเป็นยุ่งพี่น้องยุ่งเขาเนาะเล่าเข่าพี่น้องอาจจะมาเลียนอยู่แบบว่านอกหมู่บ้านเนาะ มาบริเวณนี่แบบว่าเส้นทางกับยาค่อนข้างใหญ่พี่น้องเนาะรถยนต์มาได้พี่น้องทางนี้ทางนี้ใหญ่แล้วพี่น้องทางเพราะว่ามันจะติดกับทางผู้ยางเนาะทางยางมาต่อยเนาะมันจะติดกับมันกเ็เลยใหญ่ขึ้นพี่น้องเนี่ยแต่ว่าผู้พาก็อยางลนๆแน่นะเพราะว่าขั้นบริเวณกาผมมีมองทํำกินพี่น้อง พี่น้องก็คือสิคิดคือเบ่าเละเนาะแต่ถ้าบริเวดถ้าใช้ห้าคิดจังได้ตามส่วนหนบนะพี่น้องครก็ตามแต่เป็นได้ทางปลาทางคู่เนาะเพื่อปลูกพืชปลูกมันต้นปลูกเขาปลูกมันสปลังเอามาขายเนาะพี่น้องเพื่อได้ซื้อเกื็แดกเพียงนัวตามความคิดส่วนโตของเบ่าเละพี่น้องสมมติว่าเบ่าเละถ้าดำเนี้การสีมาบางคนก็สีดามานะว่าโอ้เบ่าเละคิดแบบ อันนี้ทายผู้พาเข้าทาังให้ทั้งคิดให้ฮ็ดที่ซังนี่ดินสิโ่เจียนบบอ,อยากดะหม่อย่างเวล่าน,อน้องกะมันก็เจีอนอยู่นะพี่น,อน้องกะแปลว่ามันจะเป็นตามทีเบาเลทคิดความคิดส่วนตัวนะแปลว่ามันจะเป็นถ้าเฮ้าบบทั้งเทากับคือสิโ่มีบอนเฮ็ดตามส่วนบทตามทีเบาเลทคิดว่าได้ f ออันนี้ก็ขี่รถไปนําเราเลื่องไปนําใหเ FC เบิ่งทายบรรยากาศ f อซเบิ่งนําเนาะ ไปข้าจะขึ้นค่อยอันนี้พี่น้องเอฟซีบางคนก็คือจะเคยเห็นเบอลเล่ก็เคยมากเท่านึงหน้าทางนี่ไปกับเบลโก้พี่น้องรถเบลโก้ขึ้นบ่ได้เนาะค่อยอันนี้เลยพี่น้องยินข้าเจ้าว่าอันนี้เป็นค่อยดักจากบ้านดักจากบางยาที่เบอลเล่กลมาอันนี้จะเป็นค่อยดักจากเนาะสเก็ตเรือมามันจะสั้นสำมใจเนาะพี่น้อง ทางย่างแล้วพี่น้องนี่เนาะทางเขาเบลเล่ประเทศยคลิปแต่ละขั้นชินบดพี่น้องนี่เป็นทางย่างเนาะนี่ทางนี้ไปก็จะไปเมืองดากจึง้งแล้วก็ไปเวียดนามพี่น้องทางนี้ก็ก,กลับซีก้องเลยว่าไปเมื่อไถ่พุ่นขึ้นเนาะไปทางนี้พี่น้อเบลเล่เขากับเขาทางนี้เนาะหมู่บ้านที่เบลเล่ทายพู้อยู่ทางแดงๆกูเลยพี่น้องมาแต่พุ่นแต่ทางแดงพุ่นมาฮอนนี่ก็ประมาณ40กิโลเนาะไปเดินทางต่อไปนี้พี่น้องเบลเล่กาสเป ใช่ไบพัดแลเบิ้งแลวกันได้ลจมคลิปด้พี่น้องเนอะที่ได้ให้เอซีเบิ้งเป็นแต่ว่าเป็นอีพอีพเนาะให้เอชซี่เบเป็นอน้องได้ไปพัดแลวก็นสีขาวชน,นบต่อเนอะาะไดกรางติดตามตเบลล่ที่เก่าีเนอะตังสองโตเล่ชนตบดสอบบาวนพี่นอ้อพี่ ซ่บแน,น,นี่ธรรมชาติพีน่น้องท่านผู้ชมนี่กะจะเป็นแต่ว,ว่าใบพัดเนาะที่เบาเรขึ้นดักจึงแต่ละเทือขึ้นมางดักจึงกะบ่ได้สุดท้ายให้ FC เบิ่งเนาะพัดมืนน้อนี้กสิมาายพี่น้องให้เบิ่งแน่เนาะ ก็จะเป็นฝนพี่น้องเป็นฝนเป็นไงนี่แหละปิดใบพัดก็จะตั้งเนะาะก็มีหลายใบพี่น้องคนเบื้องนั้นแน่ควรเรียงกันหาหกใบเนาะแต่ว่า,าย,ยังบ่ทันได้ใส่งานดอกพี่น้องตั้งปะเนาะแต่ว่าเขาจะติดตั้งยังบ่ทันแล้วบ่ทันหลายเครื่องตามที่เบ้าเลคิดนะนี่ยั่พี่น้อง อันนี้จะจะเป็นสถานที่เขาจะตั้งอันนี้ก็จะเป็นบ่อนว่าอยู่ทงทงเล็กอันนี้พี่น้องอันนี้เป็นทงเล็กเนาะทงเล็กเขาจะตั้งตัวนี้เป็นทงเล็กแบบว่าณนี้พี่น้องอยากแบบว่าใหญ่งามเนาะงามดีพี่น้อง เดี๋ยวกวาไห้พ่อกันอีพีนาพี่นอ้องอีพีต่อไปเนาะอันนี้กะจะเป็นคลิปการเดินทางหมู่บ้านชนบทพี่นอ้อ๊กกาประมาณนี้ถทายเบิง้งอลไรกะนทายใบพัดอีฟซีเบิง้งเนาะกะประมาณนี้พี่น,น้นองกะสิะได้จบคลิปไว้เนาะฝากติดตามอีพีต่อไปว่าเบาร์ลสิเข่าไปชนบทเขียนได้แน่พี่น้องทั้งเมืองดักจึงกัน อย่าลืมให้กำลังใจเบเล่คือเก่านะพี่น้องเนาะก่อนอื่นมดกาบุมียังไล่พี่น้องค่ะขอไอพ่อนให้เอฟซีทุกคนที่เป็นเอฟซีเบลล่เนาะให้ทุกคนจงมีดีมีแห้งมีแต่สุขภาพแข็งแกร่งพี่น้อง,งความเจ็บจะได้ความไทยนะมีเนาะลำรวยเบิดอสูส่สสผู้สู่คนเด้อท่างผสมเนาะอันนี้แล้วเนาะเพี่นว่าอีสังแหละถ้าบุออกจากบ้านก็เห็นด่านแดนไก่พี่น้องถ้าบุกไปทำเพี้ยนกับสิบบมีความหูเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเกี่ยวกับประสบการณ์ใหม่ๆการบรรยากาศใหม่ๆให้เอฟซีทางฝั่งไทยหรืออยู่สหรัฐทางฝั่งลาวเฮาเวียดนามที่เป็นเอฟซีบาเลีมาตลอดนั้งี่น้องเฮานี่ประวัติเว่าที่ห้าเบื้องแดกยากเนาะมีอยู่ที่เดียวอยู่ทางเมืองดักจึงาภาคใต้ก็จะมีอยู่บอนเดียวที่ไหนพี่น้องอยู่ทางดักจึงเนาะไปไว้บอกกันต้องการนะครับชอบที่มีควากล่าวขัว่าสบายดีสวัสดีสบายดีบรรทวนเนาะ บายไปประกันโอกาสหน้าเด้อท่านผู้ชม